สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับวันนี้เจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่ 14 มิถุนายน 2568 นะครับ จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยตู้นะครับไปเริ่มที่รายการแรกนะครับรายการศึกเจ้ามวยไทยที่ อ้อมน้อยนะครับทางช่อง 3นะครับก็มาตอนเที่ยง 15นะครับคู่ที่1นะครับก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินครั้งที่ 13นะครับเป็นการเจอกันของยอดเพชรเอกบุมเด็กเซียนนะครับเจอกับสายลมสวนอาหารปีกไม้นะครับยอดเพชรเอกเนี่ยมวยจากหนองบัวลำพูนะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานน้องบูมนะครับก็ประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับผลงานไฟล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยกที่ 3 เจ้าเลียงผานะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้าสายลมนะครับสายลมเนี่ยมวยจากสระบุรีนะครับซ้อมสวนอาหารปีกไม้นะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับวงในดีมีลูกขวางหน้านะครับคู่นี้ชอบไปที่ยอดเพชรเอกนะครับและก็คู่ที่2นะครับเป็นการเจอกันของสิงห์ดำช.5 พยัคฆ์นะครับ เจอกับเจ้าเผด็จศึกตอแย้มสวนนะครับสิงห์ดำเนี่ยมวยจากศรีสะเกษนะครับซ้อมช.5 พยัคฆ์นะครับ อยู่กับทีมงานเสียชัยสุโขทัยนะครับประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับกาแลกกาบวกนะครับขณะที่เผด็จศึกนี่มวยจากกาฬสินธุ์นะครับก็ประเภทมวยซ้ายฟอร์มสดนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเผด็จศึกนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับเป็นการชิงแชมป์ว่าง 135 ปอนด์เวทีอ้อมน้อยนะครับเป็นการเจอกันของ1อุบลทีเด็ด99นะครับเจอกับบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับนะครับเจ้า1อุบลนี่มวยจากโคราชนะครับซ้อมทีเด็ด99นะครับ ประเภทมวยขวานะครับนอกได้ในดีครับขณะที่บัวเขียวเนี่ยนักชกจากอเมริกานะครับซ้อมภูเก็ตไฟท์คลับนะครับประเภทมวยขวาจังหวะฝีมือดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าหนึ่งอุบลนะครับและก็คู่ที่4นะครับจงอางดำสิงห์มาวินนะครับวันนี้เจอกับเจ้าคม PK แสนชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าจงอางดำนะครับมวยชอบช่อง3นะครับศึกเจ้ามวยไทยนะครับชอบเจ้าหนึ่งอุบลนะครับหนึ่งอุบลและก็ เจ้าเผด็จศึกนะครับหนึ่งอุบลและก็เผด็จศึกนะครับส่วนรายการที่2นะครับเป็นรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับทางช่อง PPTV 36นะครับก็จัดโดยทีมงานเกียรติเพชรนะครับคู่ที่1นะครับซุปเปอร์บอสสิงห์คลองลานนะครับ เจอกับเพชรไสทองนะครับเพชรไสทองสอเดชพันธ์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรไสทองนะครับและก็คู่ที่2นะครับหนึ่งธรณีกวยบางคอแหลมนะครับ เจอกับเพชรกำนันศิษย์ผู้ใหญ่นิรันดร์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้า หนึ่งธรณีนะครับคู่รองครับเป็นการเจอกันของนิชาวเอราวันครับเจอกับศิลปะไทย ศิษย์เชียงลุงนะครับเจ้านิชาวนี่มวยจากยะลานะครับซ้อม เอราวันนะครับก็ผลงานไฟล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเจ้าลุงเพชรนะครับขณะที่ศิลปะไทยนะครับ มวยจากหนองบัวลำพูนะครับประเภทมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดีเก๋าเกมนะครับคู่นี้ชอบไปที่นิเชานะครับและก็คู่เอกนะครับ แสนวลิตเบนพระราม2นะครับวันนี้เจอกับเจ้า ศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับเจ้าแสนวลิตนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมสอประสบโชคนะครับ หรือว่าเจ้าแสนเอกเดิมนะครับขณะที่ศักดิ์เล็กนะครับมวยจากพัทลุงนะครับก็ประเภทมวยเข่าครบเครื่องนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าศักดิ์เล็กนะครับเจสซี่ลินการ์ดเมืองไทยนะครับศักดิ์เล็กลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับรายการศึก PPTV เกียรติเพชรนะครับชอบศักดิ์เล็กนะครับศักดิ์เล็กและก็ นิเชานะครับศักดิ์เล็กและก็นิเชานะครับ ส่วนรายการช่วงเย็นนะครับก็เป็นรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับมาทางช่อง JKN 18 นะครับคู่ที่1นะครับท่อนซุงกออดิศักดิ์นะครับเจอกับเจ้า เนรนิตจอเมืองศรีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าท่อนซุงนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์ครับเจอกับ ก้องฟ้าสอศักดิ์สมบูรณ์เจอกับเจ้าเพชรมนตรีเพชรสุภานันท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรมนตรีนะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรอานนท์สิทธิ์ครูเจี๊ยบนะครับเจอกับเจ้าเพชรมั่งมีปลายท้ายช้างนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรอานนท์นะครับแล้วก็คู่รองนะครับเพชรแสนชัยเจ็ดเมืองนนท์ครับเจอกับเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับเพชรแสนชัยหรือว่าเจ้าแสนเก่งมวยจากโคราชนะครับขณะที่เพชรเอกเนี่ยมวยจากสระบุรีนะครับคู่นี้ชอบที่เพชรแสนชัยนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับใจสิงห์สิทธิ์นายกพันศักดิ์นะครับเจอกับเจ้าเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรมหาโชคนะครับมวยชอบรายการศึกจิตเมืองนนท์นะครับเพชรมหาโชคจิตเมืองนนท์นะครับและก็เจ้าเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับ วันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ